กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองของโอ๋ตอนเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวเอาไว้ใช้งานอยู่ในขณะนี้นะฮะให้เพื่อนๆได้กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กันออกไปครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวสวยๆคุ้มค่าแบบนี้ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้โอมากับเจ้ากระบะตอนเดียวมิตซูบิชินะครับไทรทันเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะครับมาในความคุ้มค่าราคาถูกกว่าป้ายแดงถึง 50% เลยทีเดียว รถยังปีใหม่อยู่เลยครับเพื่อนๆ จดทะเบียนปี 2020 ครับ 4-5 ปีเท่านั้นเอง ราคาหายไปครึ่งหนึ่ง ความคุ้มค่าแบบนี้มีคนขาดทุนให้เราแล้วนะครับ เพื่อนๆผ่อนแค่ 5,800 บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆลองติดตามนะครับ ราคาโอแจ้งท้ายคลิป ถ้าเพื่อนๆใจร้อนเลื่อนไปดูราคาก่อนก็ได้ แล้วค่อยย้อนกลับมาดูรีวิวตัวรถอีกทีก็ได้นะครับ ตัวรถนั้นสวยไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนั้นสวยงามมากๆนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเนี้ย 2,500 ซีซี 128 แรงม้าครับเพื่อนๆ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 240 นิวตันเมตรนะ ประหยัดน้ำมันมากๆ เพราะว่าแรงบิดมาเร็วตั้งแต่ 1,500 รอบถึง 3,500 รอบเลยทีเดียว ใช้แรงบิดในการช่วยในการฉุดลากสิ่งของต่างๆ พวกนี้ แล้วมิตซูบิชิตัวนี้นะครับ เน้นนะครับเรื่องช่วงล่างเขาดีมากมีชื่อเสียงมากในการขับขี่เกาะถนนแน่นหนึบนะครับมิตซูบิชิเนี่ยชื่อเสียงเขาดังมากในเรื่องของช่วงล่างอยู่แล้ว การออกแบบ ช่วงด้านหน้านะครับแบบใหม่นะครับเป็น Dynamic Shield นะครับลองสังเกตโคมไฟด้านหน้าจะเรียวสวยงามแบบนี้เลยเพื่อนๆนะสวยแล้วก็ทันสมัยไม่ตกยุคครับ ตัวรถไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำครับเพื่อนๆเรามาดูรอบๆคันกันได้ครับเพื่อนๆจะได้รถสภาพเดิมๆแบบนี้เหมือนรถป้ายแดงแต่ซื้อถูกกว่าป้ายแดงครึ่งหนึ่งเลยนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูราคาตอนจบแล้วกันนะครับกระบะตอนเดียวเขาเนี่ยจะมีราวจับด้วยนะครับแล้วก็จะมีตะขอเกี่ยวไว้รัดสิ่งของนะครับถือว่าออกแบบมาดีเลยทีเดียวนะครับช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะเป็นกระทะผ่ายางบรรทุกพร้อมใช้งานแล้วนะเอาไปใช้งานขนสิ่งของได้ยิ่งช่วงล่างแน่นหนึบแบบนี้ด้วยยิ่งบรรทุกหนักก็ ยิ่งเกาะถนนมากขึ้นนะครับไททันออกแบบมาให้มีลักษณะของกระบะด้านท้ายกว้างสามารถบรรทุกสิ่งของได้เยอะเลยนะครับสามารถบรรทุกสิ่งของไปต่อตู้ต่อคอกได้นะครับโดยรวมแล้วคันนี้มาในธีมของความคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับผ่อนถูกๆราคา 200,000 กว่าบาทนะครับมาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ เดิมๆเลยได้กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะฮะแบบนี้เลยเพื่อนๆลองมาทดลองขับที่โชว์รูมโอ๋ตอนเดียวได้เลยนะครับ มาไม่ถูกให้ปักหมุดมาที่โอ๋ตอนเดียวครับเพื่อนๆหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 064-914-4594 ครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องยนต์กันบ้างครับเครื่องยนต์ดีเซลของเขาสวยงามมากนะครับออกแบบแล้วก็จัดวางเครื่องยนต์ได้สวยมาก คันนี้128 แรงม้าครับ สวยนะครับ เดิมกริบสะอาดมากนะครับ แล้วห้องเครื่องยนต์ เดิมหมดนะครับ LR อยู่ครบน็อตไม่ขยับเลยสักตัวเดียวนะครับ เพื่อนๆ เอารถแบบนี้เทียบป้ายแดงแบบนี้นะ เอาไปใช้งานกันแบบยาวๆได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคากันบ้างครับ ว่าถูกกว่าป้ายแดง 50% เป็นอย่างไรในปี รถคันนี้จดทะเบียนปี 2020 แบบนี้ ได้รถสวยตัวสวยแบบนี้นะครับ โอตอนเดียวขอเสนอราคากับเพื่อนๆนะครับ อยู่ที่ 289,000 บาทครับเพื่อนๆ คันนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบมาทดลองขับ สามารถมาต่อรองราคากันได้ มาหาโอตอนเดียวได้เลยนะครับ หรือจะผ่อนก็เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ 5,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณสัก 5,800 บาท 7 ปีนะครับ ลองมาคุยกันในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ทำอาชีพอะไรอย่างไรนะครับ รถสวยจริงๆ คันนี้คุ้มมากบอกเลย ถูกกว่าป้ายแดง 50% แล้ว มีคนขาดทุนให้เพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆอย่าพลาดแล้วก็อย่าช้านะครับ แนะนำเลยคันนี้โอ้แนะนำกว่าจะหารถสวยๆแบบนี้ราคาคุ้มค่ามาได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพื่อนๆ ฝากไว้ด้วยครับกับ Mitsubishi Triton รุ่น 2,500 cc GL ท็อปสุดนะครับ จดทะเบียนปี 2020 ครับ ขอบคุณครับ